วันไอ้วันไอ้วันทางล่างฉันจะเอาเงินบ้างให้ไปละจ้างมืออื่นน้องเดทุกทีติมบ่เคยตื่นเต้นบ่ถึงแสนแสนสาวไปละสาววันยิ้มหวานสาวไปละสาววันยิ้มหวานบ่เห็นคิดจะละสาวบ้านนั้นเลย
อ้าวฮานี่ฮาแน่ได้ยิน เกินเกินเกินขึ้นขึ้นกองขึ้นขึ้นกองขึ้นกองของกองกับแทนสู่แสนกับล้ำแล้วกองกันเอาให้ โอ้พละแฟนไปเฮอนี่โอ้พละแฟนไปเฮอนี่เย็นเป็นสามีสาไปสิได้บ่ได้
บ่เคยลวงลวงตายเมื่อนี้ไล่เดละมันคือเสือให้เป็นหินตาต้อนก่อนลำสิ่งกับเป็นสีของที่จะออกก่อนออกมาได้ใช่หรือไงละพ่อของโค
ก็อยากมันหนีก็สีดำออก เพราะคอยสีดำเอานะคอยสีดำจังว่า
มอบผ้าไตรให้ผู้ปกครองเลยนะคะ มอบนะคะ มอบเลย ซึ่งมีผู้ปกครองก็อยู่นะอยู่กับพี่ครับเดี๋ยวพี่เลี้ยงจะเอาไปมอบข้างหลังนะครับพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เรียนเชิญนาคเณรทุกท่านตั้งใจกราบผู้ปกครองโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ ขึ้นครับกราบรอบลูก กราบค้างไว้1 2ขึ้น กราบ มีลูกมีหลานที่เป็นผู้ชายนะคะสามารถบวชได้นะครับก็บวชให้คุณพ่อคุณแม่ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับ ท่านนายกต่อแล้วก็ทีมงานนะครับ ทุกท่านเตรียมลุก1 2 3 4กลับหลังหัน เข้าพื้นที่ครับเรียนเชิญท่านนายกต่อแล้วก็คณะกลับเข้านั่งในพื้นที่ครับแล้วก็เป็นยกหน้าเณรที่ นั่งอยู่นะครับแล้วก็นั่งอยู่ใน อาการสำรวมนะคะเตรียมเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร คือนายวิรุธวิชัยบุญได้เดินทางมาถึง ศูนย์กลางพิธีบุญนะคะ
27 นะครับ 27 นะครับ 27 กรกฎาคมนะครับมาที่หน้าเทศบาลนะ ประเทศชาตินะคุณโยมเพราะว่าเราได้มีโอกาสเทิดทูนบวช10 วันก็ไม่ได้คุณโยม15 วันไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ระยะสั้นได้นะฮะ ถ้ายาวไปก็จะไม่มีเด็กมาบวชเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเหมือนกันนะครับส่วนที่สองก็ได้รับการผลักดันจากญาติโยม
พระเทพวงศาจารย์ เจ้าคณะจังหวัด
วิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรที่เคารพ กับผมนายจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ในนามคณะผู้ดำเนินงานข้าราชการพ่อค้าประชาชน และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่ารู้สึกซาบซึ้งและปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
สัตโตปะโมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุ จิตังสุขโนสมโห ตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินัง
โมตัสสะ เย ติเต อะภะระ ทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพทาเวนะสทาโส ทิ ภวันตุเต
สั่งมาหลายสั่งมาเกินครับเกินหลาย เอาไป
เข้าแถวเที่ยงตรงเริ่มเรียนมัธยมสายสามัญเที่ยง15ถึงเวลาเลิกเริ่มแถวชั่วโมงเลิกเวลา 16:30 น.